ขอ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการ ส่องฟ้าพารวยกับผมหมอใหญ่ใช่เลยกลับมาพบกันนะอาจจะมาช้านิดหน่อยแต่ก็มานะ แต่ไม่เป็นไรหรอกหน่อยที่เขาสบายสบายได้นะท่านสามารถไปได้ไม่ต้องไปรีบร้อนนะแต่ว่าลอตเตอรี่ก็ยังหาซื้อได้อยู่นะไม่เป็นไรหรอกไปได้เรื่อยๆสบายใจ ข้อมูลเยอะข้อมูลเยอะแต่เรามาช้าหน่อยไม่เป็นไรนะ <laughs> มาช้านิดหนึ่งเนื่องจากมีภารกิจด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนี่คือช่องส่องฟ้าพารวยนะมีสิบหยิบล้านเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงคโชคเบญจรงคธาตุเนี่ยมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำนั่นแหละมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมาเจนความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยตามนั้นนะครับของเราก็คือเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงคโชคเบญจรงคธาตุนะครับเราเน้นตรงนี้นะเพราะว่าเราเอาความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามเนี่ยเอามาวิเคราะห์ในเรื่องของมุมดาวตำแหน่งดวงดาวต่างๆมาให้ท่านได้รับรู้นะตำแหน่งมุมดาวที่เราใช้โดยหลักก็คือหนึ่งเป็นมุมที่ผมใช้ก็คือมุมป้าน เอ็ม พี นะถือว่าเป็นมุมหลักเลยแล้วก็ดาว อาร์ ที เอ็น อาร์ ที อาร์ ที ของมันนะครับ อาร์ ที ก็เรียกว่าเป็นรหัสของ อาร์ ที ถ้าท่านเข้าใจรหัส อาร์ ที ปุ๊บท่านก็สามารถที่หาเงินได้จากดวงดาวได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะเพราะฉะนั้นนี่คือในเรื่องของเรานะวิธีการของเราต่างๆนานาไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นมุม เอ็ม พี เอ็ม แอล ที จี ที แอล อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถเป็นมุมที่ท่านสามารถที่จะ หาเงินหาทองได้จากดวงดาวได้อย่างชัดเจนนะเพราะฉะนั้นนี่คือในเรื่องของอ่าวิธีการของเรานะขอให้ท่านเข้าใจตรงนี้นะอ่าก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพราะฉะนั้นเราใช้หลักตรงนี้มาวิเคราะห์ในการเรื่องหามุมมองเรียกมุมมองของดวงดาวมุมมองของ ดวงดาวที่โคจรอยู่ในราศีต่างๆมีอิทธิพลมีผลต่ออย่างไรเนี่ยก็เป็นเรียกมุมมองนะเป็นมุมมองเพราะฉะนั้นท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะหลักการของเราเป็นอย่างนี้แต่ ทั้งสี่ทั้งหลายทั้งปวงมันต้องเป็นเรื่องของสถิติด้วยนะเป็นเรื่องสถิติด้วยเมื่อดาวเข้าสู่ตำแหน่งนี้เมื่อดาวเข้าสู่มุมนี้เมื่อดาวออกมีอยู่ลัคนาลักษณะตรงนี้ดวงดาวที่อยู่มุมต่างๆนั้นท่านต้องหาสถิติด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยมีสถิติตรงนี้มาให้ท่านแล้วแล้วก็รวบรวมมุมสถิติไม่ว่าจะเป็นมุม เอ็ม พี เอ็ม แอล ที จี ที แอล วี อาร์ เอส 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 และ V แล้วก็ เค ดับเบิลยู อะไรต่างๆเป็นรหัสพวกนี้อันนี้คือผมถอดรหัสมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วท่านก็สามารถติดตามได้ทางช่อง Hi Channel ขึ้นลักเราตรงนี้นะติดตามได้นะเป็นก็อย่าลืมนะช่วยไปกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับกดแชร์หน่อยนะครับเอา ลุ้นให้ถึงสัก สองหมื่น ไวๆหน่อยนะครับตัวนี้ไปกระดึบกระดึบกระดึบอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่า บางท่านก็ติดตามผมก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่าผมเน้นในเรื่องการเรียนรู้นะผมไม่ได้มาจับเลขจับเบอร์จับอะไรท่านนะผมมาเน้นในการเรียนรู้คือเราศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกาให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จนะก็เรียกว่าฟังผมเนี่ยต้องฟังคิดติดตามพยายามทำความเข้าใจแล้วไปถึงที่สุดแล้วมันจะพบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับเพราะผมเน้นย้ำอยู่ที่ว่าปัญญานำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้ปัญญานังรัตนังนรานังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์เมื่อเรามีปัญญาแล้วย่อมนำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนชัดเจนนะครับนี่คือวิธีหาเงินจากดวงดาวด้วยส่วนหนึ่งนะเป็นช่องที่ผมสามามามาแนะนำท่านให้หาเงินจากดวงดาวการหาเงินจากดวงดาวทำยังไงล่ะเราต้องศึกษาเขาให้เข้าใจศึกษาอย่างถ่องแท้เรียนรู้ประวัติเรียนรู้เทวะประวัติเรียนรู้ เทพประกรณำประการทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้กลุ่มดาวหมู่ดาวอะไรต่างๆนานาเหล่านี้พอการเรียนรู้อย่างนี้เราจะมาจัดหมวดหมู่กลุ่มดาวได้อย่างชัดเจนนะโอ้อันนี้ชัดเจนมากนะท่านไปติดตาม ช่องหนึ่งนี่โอ้ชัดเจนมากๆเลยแล้วยัง ชัดเจนมากๆเลยเรื่องเทวประวัติเรื่องอะไรต่างๆนะเอามาเล่าเดี๋ยววันหลังผมเอามาเล่าให้ฟังนะเอามาเล่าผ่านตรงนี้ให้ฟังแต่มีเวลานิดหนึ่งผมถาม ต้องถามแอดมินเขาก่อนว่าเราสามารถที่จะเล่าเรื่องราวตรงนั้นได้หรือเปล่าถ้าเล่าได้ปุ๊บนะเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังและเล่าท่านจะเห็นความอัศจรรย์ของเทพที่สิงสถิตอยู่ในกับตัวเลขท่านต้องเชื่อนะว่าตัวเลขมีวิญญาณตัวเลขมีความรู้สึกตัวเลขมีความเขาเรียกว่าความรับผิดชอบต่อในสิ่งที่ท่านศรัทธาและเชื่อถือไงเพราะฉะนั้นแนวทางเราท่านต้องเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงนี่คือเป็นแนวทางในการที่เราจะหาเงินจากดวงดาวได้นะเพราะทุกอย่างมีจิตมีวิญญาณมีความรู้สึกมีความนึกคิดเหมือนเราเหมือนมนุษย์ทุกอย่างนะนะตัวเลขดวงดาวอะไรต่างๆนานาก็มีความรู้สึกตรงนั้นเราต้องเรียนรู้เขาไงครับเรียนรู้ความรู้สึกของเขาเหมือนเราปลูกต้นไม้อะครับเราต้องรู้ว่าไอ้ต้นไม้เมื่อไหร่เขามีชีวิตที่สดใสเมื่อไหร่เขามีความรู้สึกเศร้าเมื่อไหร่เขาป่วยเมื่อไหร่เขาเจ็บเราต้องรู้เขาเรารู้เขาพวกเราเราก็รักษาเขาได้แล้วก็พัฒนาเขาไปสู่ความรุ่งเรืองและ ประสบความสำเร็จในการทำอาชีพต่างๆนั้นได้เหมือนกันนะถ้าท่านจะหาเงินจากดวงดาวท่านต้องศึกษาเขาอย่างเรียนรู้อย่างแท้จริงนะผมมีช่องทางในการให้ท่านศึกษาเรียนรู้นะผมเปิดคอร์สสอนอยู่นะเพราะฉะนั้นก็เอา แล้วก็ท่านใดอยากจะเรียนรู้แบบลึกซึ้งเทพประวัติต่างๆมุมดาวต่างๆอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าฤกษ์เจ้ายามเจ้าอะไรต่างๆนานานะนะในเรื่องของสิบสองอ่าก็เรียกว่าเป็นเรื่องสี่คัมภีร์รวยที่ผมวางหลักสูตรไว้นี่นะก็เรียกว่าเป็นการศึกษาเรียนรู้นี่มีคัมภีร์ดวงทักษะมาพูดนี่ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วก็สามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวแล้วก็ในเรื่องของไตรภาคีตรีจักรแล้วก็ในเรื่องของสิบสองฐานสี่หลักผักสองเนี่ยสี่ชุดวิชาเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของวิชาในการพยากรณ์เรื่องของตัวเลขอะชัดเจนมากๆนะโอ้โหมันสุดยอดมากนะสุดยอดมากท่านได้เรียนรู้นี่ผมว่าสุดยอดมากแล้วก็ผมจะเปิดอบรมสัมมนาใหญ่ในวันที่สิบอ่าก็วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเปิดสัมมนาใหญ่เพราะนั้นรับประมาณเก้าสิบเก้าท่านท่านใดสาสามารถสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ไปสัมมนางานนี้นี่ผมว่าโอ้รับเต็มๆนะสัมมนาพารวยนะอันนี้สุดยอดมากวิธีหาเงินจากดวงดาวท่านเข้าใจลึกซึ้งหาเงินได้อย่างแน่นอนชัดเจนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะไปศึกษาเรียนรู้กันได้นะตามนี้นะอ้าวว่าไปตามนั้นเลยอ้าว กลับมาดูวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแป๊บเดียวเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะปีหกเจ็ดเห็นไหมครับแป๊บเดียวจริงๆนะมาโอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสิบสองเดือนแล้วเนี่ยโอ้ยมาสิบสองเดือนแล้วหยิบล้านหรือยัง หยิบล้านแล้วบางคนโอ้โหได้หยิบล้านเลยนะมีสมาชิกท่านที่อยู่ที่นู้นอยู่ไกลนะไปเที่ยวอเมริกาแล้วไปโอ้โหหอบเงินหลายล้านเลยกลับบ้านนะครับจากการที่ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของหาเงินจากดวงดาวนี่แหละโอ้สุดยอดจริงๆท่านต้องสมัครเรียนเข้าไปนะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับสามารถศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกายให้เป็นได้แน่นอนชัดเจนหาเงินได้อย่างแน่นอนนะเอาวันนี้มาดูการผูกดวงนี้หลักการของเราคือใช้ผูกดวงนะผูกดวงโดยใช้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีสี่สิบนาทีก็ได้นะก็อยู่ในช่วงห่วงเวลานี่แหละนะแต่รอบนี้เขาไปที่ไหนล่ะสัญจรไปที่อ่านู่นใช่ไหมอ่าเชียงใหม่ใช่ไหมอ่าเชียงใหม่แล้วก็ใส่เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ไปนะเมื่อเราใส่แล้วผูกดวงแล้วปุ๊บเราก็จะได้ลัคนาอยู่ที่ราศีเมษเหมือนเดิมแหละครับลัคนาราศีเมษนะลัคนาราศีเมษครับดูที่องศาอะไรดาวต่างๆนานาด้วยลักษณะนี้ลัคนาอยู่ที่ราศีเมษนะ แล้วก็อ่าก็เรียกว่าอ่าวันอาทิตย์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งปีมะโรงพอดีเลยนะขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งโอ้โหหนึ่งหนึ่งเลยนะ หนึ่ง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 ต้องหนึ่งนะวันอาทิตย์ก็หนึ่งใช่ไหมขึ้นหนึ่งค่ำก็หนึ่งเดือนหนึ่งก็หนึ่งอ่ะปีมะโรงห้าอ้าวหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า จัดไป ดาวนี่ก็เรียกว่าตามหลักนะดาวเจ้าฤกษ์เขาหกกับเจ็ดนะแต่ดาวเจ้าฤกษ์นี่ถ้าเราไปใช้ในที่ถูกต้องถูกจังหวะถูกอะไรนี่ผมว่าโอ้โหสุดยอดมากดาวเจ้าฤกษ์นี่นะแต่ว่าดาวเจ้าฤกษ์ในใช้กับของรัฐบาลไทยนี่ไม่รู้ดาวเจ้าฤกษ์ก็เพราะรัฐบาลไทยก็จะดูฤกษ์ดูยามหรือเปล่าเราไม่รู้ไง ถึงมีเรื่องวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยตั้งรัฐบาลไม่ดูฤกษ์ดูยาม ตั้งรัฐบาลไม่ดูฤกษ์ดูยามเขาไปปรึกษากันตอนค่ำเขาไปปรึกษาทำไมตอนค่ำเมื่อตอนค่ำก็มีปัญหาสิครับตอนค่ำก็ไปงานสวดศพก็ไม่ได้ไปงาน ปรึกษาลือกันปรึกษาลือต้องไปตอนเช้าเดี๋ยวไปผิดเวลาไงเนี่ยไม่รู้ฤกษ์ดูยามดูดาวเจ้าฤกษ์หน่อยก็ดีเหมือนกันนะอ้าวว่าไปตามนั้นนะครับนี่อ้าวลัคนาราศีเมษครับโดยที่มีดาวอ่าห้ากับศูนย์นี่อยู่ที่กระดุมพระนะ ห้ากับศูนย์อยู่ที่กระดุมพระก็มีแรงนะแปดนี่อยู่หลังลัคนาก็อยู่วินาศนะครับเป็นศูนย์พาหากันนะแล้วก็สามนี่ก็เรียกว่าอยู่ในราศีกรกฎแล้วก็เก้า สอง สี่ หนึ่งนี่อยู่เป็นมุมป้านอยู่ในราศีพิจิกนะก็มีโอกาสมีแนวโน้มมาหกเป็นอ่าหกนี่ถือว่าเป็น ที จี นะเป็น ที จี นะคราวที่แล้วนะผมก็เต็งว่าหกมันน่าจะโอเคไม่มาคราวนี้ผมว่าหกนี่หนีไม่รอดนะแล้วก็เจ็ดเป็นอ่าลาภะนะเพราะฉะนั้นหก เจ็ด สี่หกเจ็ด เก้าหกเจ็ดนี่ก็ถือว่าจัดไปตามนี้นะอันนี้ตามนี้นะเพราะว่าหกกับเจ็ดมันเป็นดาวเจ้าฤกษ์ด้วยไงนะอันนี้คือมุมดาวต่างๆนะเขาเรียกมุมดาวต่างๆครับทีนี้พอท่านได้ดาวตรงนี้ท่านก็ไปถอดรหัสราศีมาก่อนอันดับแรกถอดรหัสราศีของลัคนาราศีเมษก่อนนะท่านถอดรหัสออกมาก่อนครับพระรวยได้หนึ่งสามแปดห้าเหมือนเดิมแล้วก็พินได้สองแล้วก็ผมถอดโดมาเป็นแปดกับหนึ่งครับนะแปดกับหนึ่งโดยที่มีหนึ่งในเป็น วี อาร์ นะหนึ่งเป็น วี อาร์ ก็เลยถอดได้แปดกับหนึ่งครับแปดกับหนึ่งมาถ้าก็จัดกลุ่มนี้ไม่มีอะไรหนึ่งแปดห้าแปดสามหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็สองหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งแปดหกแล้วอย่าลืมหกหกมันไม่มีไงจริงๆหกมันเป็น ที จี ครับหกมันไม่มีหกมันไม่มีในนี้นะหกมันไม่มีในนี้ท่านก็เอาหกสองหนึ่งแปดนี่ก็ได้นะเอามาเป็นสี่ตัวไปเลยก็ได้นะ อ่าเพราะว่าหก หกนี่มันมุม ที จี แต่มันไม่อยู่ในกลุ่มอ่าถอดรหัสของอ่าจักรวาลออกมาไงไม่มีครับไม่มีก็จะมีแค่นี้นะกลุ่มนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้ก็วางไว้ตามนี้โดยที่ยึดหนึ่งเพราะหนึ่งเป็น วี อาร์ และมุมป้านด้วยหนึ่งเป็น วี อาร์ มุมป้านด้วยนะท่านอย่าลืมไปอ่าเบิกเงินที่ธนาคารออมสินธกสก่อนด้วยนะเพราะว่าหนึ่งเป็น วี อาร์ ครับนะอย่าลืมไปตรงนั้นด้วยนะอย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมไปตรงนั้นด้วยอ่าไปดูในที่พอท่านเข้าถอดรหัสออกมาท่านก็ไปดูมุมดาวครับไปดูมุมดาวเนี่ยมุมดาวเนี่ยรอบนี้มุมดาวนี่ไม่เยอะนะได้แค่สองมุมเองเหรอช่วยเออมุมดาวได้แค่สองมุมครบมุม ที จี ที จี ได้หกตัวเดียวครับแล้วก็ เอ็ม พี ก็สี่หนึ่งสองเก้าก็ไม่มีอะไรครับหกหนึ่งหกสี่หกสองหกเก้าแค่นี้เลยแค่นี้เลยโดยที่ยึดหนึ่งเป็นหลักไว้ก่อนนะยึดหนึ่งเป็นหลักไว้ก่อนเพราะหนึ่งเป็น วี ไอ ครับยึดหนึ่งเป็นหลักไว้ก่อนก็ไม่มีอะไรนี่ครับก็มีหนึ่งหกตัวเดียวเลย <laughs> ตัวเดียวจะมาไว้ละเนี่ยหนึ่งหกตัวเดียวเลยเจ็ดหนึ่งหกสามหนึ่งหกเนี่ยจะว่าจะว่าว่าไปตามนี้ไปแล้วก็ตามนะเพราะมันหนึ่งตัวเดียวอะครับหนึ่งเป็น วี อาร์ ตัวเดียวในมุมป้านนะเก้าสองสี่หนึ่งเนี่ยหนึ่งตัวเดียวเป็นมุมป้านนะครับหนึ่งตัวเดียวเป็นมุมป้านหนึ่งเป็น วี อาร์ และมุมป้านมันก็ต้องมีตัวเดียวเลยหนึ่งหกเลยก็จัดเลยตามนั้นนะว่าจะมาหรือเปล่าตามนี้นะก็สามเก้าหนึ่งก็หนึ่งเก้าหกนะประมาณนี้นะผมก็วางไว้ตามนี้แหละแต่นี่ก็เป็นมุมดาวนะก็เลยเป็นมุมดาวก็เป็นมุม เอ็ม พี และมุม ที จี ก็เลยเป็นมุมดาวต้องศึกษาให้ดีนะมุมนี้ผมว่าสุดยอดนะมุมนี้ถือว่าสุดยอดแต่คราวที่แล้วหกเขาเป็น ที จี นี่แหละแต่เขาหายไปไหนไม่รู้นะ เขาไม่ได้มานะแต่ว่าหนึ่งมุมป้านมาแน่นอนคราวที่แล้วเนี่ยมุมมุมป้านมามุมป้านมาแน่นอนครับมุมป้านมาแน่นอนนะตามนั้นเอาท่านพอเสร็จแล้วท่านก็ไปดูตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งนี้ก็เรียกเป็นตำแหน่งพลังธาตุครับมีอสีติธาตุสาธาตุแล้วก็ตำแหน่ง วี อาร์ แล้วก็ตำแหน่งอ่า เค เอ ดับเบิลยู นะ เค ดับเบิลยู กำลังวันห้าหกเจ็ดครับนะแล้วก็อสีติธาตุได้เก้าตัวเดียวนะอสีติธาตุนี่เก้าตัวเดียวส่วนสาธาตุได้แปดกับศูนย์ครับส่วน วี อาร์ หนึ่งอยู่แล้วที่จริงตัว วี อาร์ คือหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นอสีติธาตุอยู่แล้วแต่ได้ตำแหน่งขึ้นมาเป็น วี อาร์ ด้วยไงครับก็เลยเด่นกว่าเก้านะก็เลยเด่นกว่าเก้าเพราะฉะนั้นก็จัดไปเก้ากับหนึ่งนั่นแหละครับนะเก้ากับหนึ่งถ้าก็ว่าไปหนึ่งแปดเก้าหกก็ได้นะหนึ่งแปดเก้าหกถ้าหนึ่งแปดมาท่านควรจะเอาหกหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปดมาใส่นะเพราะโอเคเดี๋ยวมันอยู่ไปยิงนะครับนะตามนั้นไปถ้าก็หนึ่งมาหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็นี่ก็ได้แล้วตามนั้นได้ถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ก็ผมก็เลยวางไว้ห้าหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าแล้วประมาณนี้นะก็วางไปนั้นนั้นหนึ่งแปดก็ได้นะเจ็ดหนึ่งหนึ่งใส่ไปหน่อยแล้วกันนะเพราะหนึ่งเป็น วี อาร์ ตัวเดียวนะหนึ่งเป็น วี อาร์ ตัวเดียวหกหนึ่งหนึ่งก็ได้ถ้าไม่เอาเจ็ดก็หกหนึ่งหนึ่งก็ได้หกเป็นอ่า ที จี ไงหกหนึ่งหนึ่งก็ได้นะใส่ไปหกหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็นะหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่แหละหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนี่ยใส่ไปเถอะครับหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะว่ากันไปตามนั้นเพราะว่าดาวศุกร์เลขหกเขาเป็น ที จี อยู่ในเรือน อยู่เป็นกระดุมพระของลัคนาราศีเมษด้วยนะเป็นบ่อสมบัติของดวงเมืองด้วยหกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็มีห้าเข้ามาอยู่ก็อาจจะส่งแรงห้ากับหกสลับเรือนกันเป็นเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นหกอาจจะมีแรงกว่าเจ็ดนะตั้งแต่เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งก็ได้นะก็จัดไปตามนั้นอ้าวว่าไปตามนี้นะอ้าวว่าไปตามนั้นเลยอ้าว ทีนี้ก็จัดไปตามมุมดาวมุมดาวเด่นนี่ก็ถือว่าอ่าหนึ่งเนี่ยเป็น วี อาร์ อยู่แล้วครับหนึ่งเป็น วี อาร์ อยู่แล้วนะหนึ่งเป็น วี อาร์ อยู่แล้วโดยที่มีเก้ามีสี่มีสองมีหนึ่งเนี่ยเป็นมุม ที จี ไอ้มุมมุมป้านครับหกเป็น ที จี เจ็ดนี่เป็นลาภะนะเจ็ดเป็นลาภะผมก็เลยเอามุมดาวตรงนี้แหละมามาวางกันตรงนี้นะหกหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เจ็ดเก้าเจ็ดอ่าสี่เก้าอยู่ประมาณวางมุมนี้นะแต่ถ้าเรายึดหนึ่งเป็นหลักก็ได้ วี อาร์ นะก็ยึดหนึ่งเป็นหลักไปได้ก็เก้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดนะว่าไปตามมุมดาวตามนี้ตามมุมดาวตามนี้นะอันนี้ก็เรียกตามมุมดาวครับตามมุมดาวนั่นแหละก็หนึ่งอ่าหนึ่งสองเก้าสี่นี่เป็นมุมป้านก็เรียกเป็นมุมป้านเป็นมุมหลักนะเป็นมุมหลักที่มาด้วย ที จี เนี่ยถือว่าเป็นสามารถเอามาได้เก้าหกสองหกหนึ่งหกเก้าหกสี่เงี้ยก็ถือว่าเป็นมุมได้เอาเจ็ดมาเสียบแค่นั้นเองไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอกถ้าท่านศึกษาให้ดีเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับ ว่าสามารถที่จะหาเงินจากดวงดาวได้อย่างแท้จริงศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะให้เป็นนะก็ดีความรู้เยี่ยมวิธีมีมีสำคัญแบ่งปันความคิดตรงนี้จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันนะเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงศึกษาเรียนรู้ให้ดีให้เข้าใจเนี่ยตารางทั้งหลายทั้งปวงที่ผมให้ไว้ศึกษาเนี่ยอันนี้เป็นการศึกษานะอันนี้มาจากดวงทักษะมหาพูดนะอันนี้ดวงทักษะมหาพูด เจ ดับเบิลยู เค ดับเบิลยู มายังไงโดมายังไงเนี่ยมันมาเป็นดวงทักษะมหาพูดครับนะผูกขึ้นมาแล้วเป็นดวงทักษะมหาพูดเราประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาตรงนี้อันนี้ถือว่าสุดยอดมากนะสุดยอดมากใครต้องเรียนดวงทักษะมหาพูดไม่ดวงทักษะมหาพูดนี่ถือว่าสุดยอดมากนะ ไปตลาดนัดนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆวิชานี่ถือว่า สุดยอดมากอันนี้ก็เรียกเป็นมุมดาวต่างๆผมก็วางมาเป็นตัวดาวเด่นนะสามหนึ่งหกเก้านะก็สามหนึ่งหกเก้าด้วยจะมีห้อยอะไรห้อยห้อยห้ากับเจ็ดนะห้อยห้ากับเจ็ดไว้ตามนั้นนะครับก็วางไว้ตามนี้อันนี้ทำไว้ศึกษาเรียนรู้กันนะทำไว้ศึกษาเรียนรู้กันนะท่านก็ดูแล้วก็ดูเอาไปศึกษาแค่ไปเอาไปศึกษาเรียนรู้กันนะเอาไปศึกษาเรียนรู้กันอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มดาวเจ้าฤกษ์เป็นกลุ่มดาวเจ้าฤกษ์มาแล้วก็วางดาวเจ้าฤกษ์ไว้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะอันนี้ก็มุมดาวด้วยอะไรด้วยตัวอะไรต่างๆนานาก็ไว้ศึกษาเรียนรู้กันอันนี้ก็เลือกเป็นดวงอะไรอันนี้เป็นสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวนะอันนี้เป็นสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวอันนี้ศึกษาเรียนรู้เข้าใจแล้วโอ้สุดยอดมากอันนี้สามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวบวกกับดวงทักษะมหาพูดเข้าไปนี่โอ้โหสุดยอดมากยามด้วยนะอันนี้ยามตาทิพย์นะอันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดมากๆวิชานี้ก็สามารถศึกษาศึกษาเรียนรู้ได้นะอ้าวผมเปิดสอนออนไลน์อยู่แล้วท่านใดอยากจะศึกษาเรียนรู้ก็งานสัมมนานะ งานสัมมนาปีหกแปดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครไปได้สำรองที่นั่งไปได้ที่ศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับหรือ add ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนะครับบ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด add ไลน์ไปทักไปเลยนะครับอ้าวก็ถือว่าอย่างนี้แหละครับเราก็มาศึกษาเรียนรู้กันให้ได้วิธีหาเงินจากดวงดาวทำยังไงให้ดวงดาวเราทำยังไงจะรู้ว่าดาวทำงานแล้วเราได้เงินเราจะรู้ยังไงให้ดาวทำงานแล้วเราได้เงินนะต้องศึกษาเรียนรู้เขาให้เป็นให้ให้ศึกษาเรียนรู้เขาให้เข้าใจให้ รู้นิสัยใจคอเขาและรู้ในกลุ่มหมู่ดาวเขาถ้ารู้ในกลุ่มหมู่ดาวเขาพวกเราจะวางได้นะครับเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับทุกอย่างมันมีจิตวิญญาณทุกอย่างมีความรู้หมดทุกอย่างอยู่ที่ใจด้วยนะใจท่านเป็นอย่างไรข้างนอกจะเป็นอย่างไรข้างในท่านเป็นยังไงข้างนอกท่านเป็นอย่างนั้นขอให้มีเนี่ยคือเรียกว่าเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่ได้เราคิดพูดติดต่อกันอย่างมั่นคงและจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้ก่อนที่ท่านจะทำอะไรให้มันมีความเชื่อมั่นจริงๆท่านต้องศึกษาเรียนรู้อย่างแท้จริงก่อนเรียนรู้ในเรื่องของวิถีดาวเรียนรู้ในเรื่องของอิทธิพลแห่งดวงดาวตัวเลขต่างๆมันมีอิทธิพลจริงหรือเปล่าไม่ไม่ต้องสงสัยไงคือเรียนรู้ให้มันเข้าใจให้มันต้องสงสัยนะคือเรียนรู้เพื่ออะไรเรียนรู้เพื่อให้เราเข้าใจอย่างแท้จริงทุกอย่างถ้าเข้าใจอย่างแท้จริงแล้วเราจะไม่สงสัยไม่สงสัยแล้วมันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ว่าทุกเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องอย่างนี้เหมือนกันอ้าวตอนนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขยิ้มให้ได้แต่ความยิ้มยิ้มรับความสมหวังทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนขอให้สมหวังสมหวังสมหวังหยิบเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ